สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมอแม่อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น content ที่แปลกประหลาดมากเลย ไม่เคยทำ content อะไรแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะทำด้วยแต่คิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆนะอยากจะให้ทุกคนได้ดูไปด้วยกันนะคะเผื่อว่ามีใครที่อยากจะซื้อกล้องเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าแบบว่าเป็นคนที่แบบ low tech มากๆเลยนะแล้วแบบก่อนหน้านี้ที่ถ่ายคลิปถ่ายอะไรทั้งหมดอะก็คือใช้มือถืองอแงๆของเรานี่แหละถ่ายเองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าภาพแบบมันออกมาก็แบบไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าเอ้ยมันดูไม่ professional เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไหนๆเราก็คิดว่าเราจะทำช่องนี้แบบจริงๆจังๆใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลงทุนซื้อกล้องละกัน ซึ่งอ่ะ ก็ไปบอกสามีว่าโอเคเดี๋ยวเราจะใช้กล้องเนี้ยถ่ายนู่นถ่ายนี่นอกจากถ่ายทำงานของช่องนี้แล้วอะเราก็เอาไปถ่ายลูกถ่ายงานนู่นนี่นั่นของลูกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ได้รับอนุมัติมาแล้วนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกไปนะแบบเป็นคนที่แบบ low tech มากใช่ปะก็ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีโอกาสได้ติดต่อไปหา beauty blogger ท่านหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเราตามงานเขามาเป็น10 ปีแล้ว ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะคะ คือคุณแป้งคิราลิสตานะคะจริงๆเราตามเขามาเป็น 10 ปีแล้ว แล้วคุณแป้งก็คือน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกครั้งที่แบบไม่ว่าจะอีเมลเอ้ยไม่ว่าจะ inbox ไปถามอะไรก็ตามคุณแป้งก็จะตอบทุกครั้งเลยนะคะ ครั้งนี้ก็เช่นกันนะคะ ก็ฝากขอบคุณไปถึงคุณแป้งด้วยนะคะ ที่แนะนำหมอแม่นะจ๊ะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาตอนนี้เราอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ จะมาดูกล้องกันนี่แหละ กล้องที่คุณแป้งแนะนำนะคะ เป็นโซนี่นะคะเป็นกล้องสำหรับการ vlog โดยเฉพาะเลย พร้อมกับเลนส์เสริมอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนดิจิตอลทั้งหลายนะคะ อยู่ชั้น 2 ใกล้ๆตนโซนน้ำพุนะชั้นที่แบบว่ามีธนาคารเยอะๆอะค่ะ เนี่ยร้านโซนี่อยู่ตรงนี้นะ จริงๆมีร้านอื่นๆเยอะแยะเลยนะคะ ตอนแรกเหมือนก็มีแบบ option ในใจเหมือนกันนะว่าอยากจะซื้ออันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไปนั่งดูรีวิว แล้วก็ประกอบกับว่าดูคลิปของคุณแป้งใช่ไหมแล้วคุณแป้งเขาใช้โซนี่มาตลอดอย่างเงี้ยแล้วเราอะชอบ feeling ของกล้องโซนี่นะก็คือชอบ feeling ของคลิปเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาใช้อุปกรณ์อันนี้เราก็เลย เนี่ยแหละ มาตามว่างั้นเถอะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านโซนี่แล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณโซนี่ด้วยนะที่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ จริงๆเราไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรใดๆจากโซนี่นะคะ ก็มีแต่สามีดิฉันนี่แหละค่ะที่เป็นสปอนเซอร์ที่จะซื้อให้นะคะ เดี๋ยวตามเข้ามาดูกันเลยค่ะ อันนี้คือกล้องตัวที่มาดูนะคะ Sony ZV-E10 นั่นเองนะคะ เนี่ยให้ดูละจริงๆน้ำหนักอ่ะน้อยนะผู้หญิงสามารถถือได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็ นี่ข้อดีงามที่สุดเลยก็คือสามารถฟลิปออกมาแบบนี้ได้ แล้วเราก็จะมองเห็นตัวเราเองใช่ไหมทุกคน อยู่ในระยะ อันนี้เป็นเลนส์ kit นะคะ เลนส์ kit ที่มากับตัวกล้องอยู่แล้ว แต่อันนี้ต้องซื้อเพิ่ม แต่ว่าเป็นระยะที่แบบถ่ายเองได้โอเคเลยนะ แล้วแบบว่า ถ่ายคลิปอยู่ในรถเยอะใช่ไหมคะ มันก็สามารถที่จะแบบ เป็นระยะที่โอเคอะ ได้อยู่ แล้วข้อดีมากๆของอันนี้เมื่อกี้แอบถามมานะคะ ก็คือสามารถถ่ายในเลนส์ในแบบตั้งอย่างนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สามารถเอาคลิปไปลง TikTok หรือว่าไปลง Reels ใน IG ได้ด้วย โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้ข้อมูลผิดพลาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามผู้เชี่ยวชาญของร้านดีกว่านะคะ ขอเชิญพี่เบิร์ดนิดนึงนะคะ อธิบาย
จุดเด่นของกล้องตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือจะมีโหมด Soft Screen Effect นะฮะ คือตัวนี้ คือโหมดหน้าใส
อือฮึ
หน้าเนียนครับ เราสามารถปรับระดับได้
ค่ะ
3 ระดับ คือ low mid แล้วก็ high
ค่ะ
หน้าเราจะดูclean clean ใสๆ
อ่า
แล้วก็จะมีพวก defocus คือถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ
ค่ะ
ใช้ในงานโหมดภาพนิ่งกับวิดีโอได้
อ๋อ
นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมี defocus defocus เนี่ย เอาไว้ถ่ายพวก live streaming กรณีที่เราโพสต์ product สินค้าขึ้นมาเนี่ย มันจะ track ตัวสินค้าก่อน พอเรายกสินค้าลงก็จะ track หน้าเราต่อ
อ๋ออันนี้คือมันจะทำเอง auto เลย
ใช่ครับเพียงแต่ว่าเราเข้าไปกดเปิดโหมดตัวนี้เท่านั้นเอง
อ๋อ โอเค
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายแนวตั้งได้
อ๋อ
ในโหมด TikTok เนี่ย ถ้าเกิดเราจะถ่ายลง
ค่ะ
TikTok ถ่ายคลิปอะไรพวกนี้สั้นๆเนี่ยครับ เราถ่ายแนวตั้งได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับ ประมาณนี้ ครับ
ได้ค่ะทีนี้อยากจะรู้ว่ามีตัวเลนส์ที่อยากจะแนะนำ
ต้องถามก่อนว่าเน้นถ่ายประมาณไหนฮะ
จริงๆจะถ่าย vlog เป็นหลัก
อ๋อเป็นหลักก็
ถ่ายเองอย่างเงี้ยถ่าย
เน้นเก็บบรรยากาศรอบข้างด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็เน้นแบบหลังละลายนิดๆเด้งๆสักนิดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พอดี
ผมก็แนะนำเป็นหลักๆก็เป็น f 1.8 เป็นเลนส์ตัวนี้
อันนี้ก็เป็นเลนส์ตัวที่คุณแป้งแนะนำมาเลย
นี่ครับ ผมแนะนำเป็นเลนส์ตัวนี้
<laughs> อยากลองได้ไหมคะว่าแบบ feel ภาพมันจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ อันนี้เป็นเลนส์กึ่งวายเป็นเลนส์มุมกว้าง แต่เป็น fix ขอบจะค่อนข้างคม
ค่ะ
แล้วก็หลังจะเด้งๆนิดนึงครับ
น้ำหนักมันเยอะกว่าเลนส์ kit มากไหมคะ
ไม่เยอะครับ น้ำหนักนิดเดียวครับ น้ำหนักอยู่ที่181กรัมครับ นี่ครับ ลองดูก่อนครับ
ชื่อรุ่นครับชื่อรุ่น
เลนส์11 มิล f 1.8 ครับ
ไม่รู้สึกอะ ไม่รู้สึกว่าหนักขึ้น แต่เราจะแอบดูนิดนึง แอบให้ดูภาพ ทุกคนค่ะมันคือเลนส์วายที่ไม่บิดให้เราด้วย เราคงได้ของที่นี่แล้วล่ะค่ะทุกคนโดนป้ายยามาสักขนาดนี้แล้วนะแล้วก็ได้มาดูของจริงด้วยนะคะ ข้อดีหนึ่งอย่างก็คือของการที่มาดูที่โซนี่เองนะก็คือเราสามารถที่จะมาสัมผัสมาลองดูมาลองเล่นได้เลยอย่างนี้นะคะซึ่งถ้าแบบไปซื้อร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายบางทีเขาจะไม่มีตัวโชว์ให้เราอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของกันเลยค่ะ
ให้ดึงรูปก่อน ไว้ดึงภาพนิ่งเข้าสมาร์ทโฟนได้ แล้วก็ดึงไฟล์วิดีโอเข้าสมาร์ทโฟนเพื่อไปตัดต่อได้ด้วย
ต้องโหลดแอปนี้นะคะเอาไว้ดึงภาพแล้วก็ไฟล์วิดีโอ โอเคมาแล้ว ฮัลโหลพ่อซื้อกล้องอยู่ ตอนนี้ใช้มือถือโหลดแอปอยู่ค่ะ สปอนเซอร์โทรมาค่ะ
เซตกล้องเลยนะครับผม อันนี้คือตัว white balance white balance เนี่ยผมปรับให้เป็นสีขาวเผื่อกรณีเราถ่ายตัวเองผิวเราจะได้clean clean ขาวๆหน่อย
ถ่ายตัวเองแน่ๆเลยค่ะ
แล้วก็พวกวิดีโออ่ะผมตั้ง frame rate ไว้ที่ 25 perfect นะ ที่ frame rate ระดับกลางๆ เพราะว่าถ้า frame rate มากอ่ะ
ค่ะ
รายละเอียดมันจะ drop ลงไปเยอะ แล้วถ้าเราไม่ได้เน้นเคลื่อนไหวมากอ่ะ frame rate ประมาณ 25 perfect ก็คือพอ
ค่ะ
แล้วก็ไฟล์ก็ตั้งเป็น Full HD
วอร์มเอาไฟล์ละเอียดเท่านี้เลยไหมคะ
อันนี้คือ Full HD นี่คือ 4K แล้วเราก็เลือกไปที่ตัวนี้ รูปโลกครับ แล้วเลือกไปที่ Bluetooth Setting เลือกเป็น On ครับ แล้วก็เลือก Bluetooth Remote Control เป็น On เนี่ยครับ แล้วเราเข้ามากดตัวนี้ ปุ่ม Photo กับปุ่ม G ตัวนี้ค้างไว้ มาแล้วครับ กดค้างไว้แป๊บหนึ่งก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้ เราก็กดโอเค
อันนี้มันเป็น touch screen เลย ไม่
เป็นกึ่งกึ่ง touch screen ครับ นี่พอเรากดโอเคปุ๊บมันก็ connect แล้วฮะ เรียบร้อย เราก็ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนเข้าไปครับข้างใต้ หมุนแค่พอตึงมือก็พอครับให้มันล็อกอยู่ไม่ดังแกะ ส่วนอันนี้เรากดค้างไว้เราสามารถคิ้วลงมาขึ้นลงได้ เราจะหมุนตัวกล้องกดตัวนี้ค้างไว้ครับ หมุนได้รอบเลยครับ จะใช้เป็นไม้เซลฟี่ก็ได้ อันนี้เราเวลาเราสั่งถ่ายวิดีโอเราสั่งจากตรงนี้ได้เลย ลอง test ดู
พี่ใส่การ์ดเข้า
เรากดปุ่มตรงนี้ครับค้างไว้หมุนทวนเข็มนาฬิกา เราจะเปิดเลนส์ตรงนี้ขึ้นมา เสร็จแล้วดูจุดขาวครับ จุดขาวกับจุดขาวตรงกันแล้วเราก็วางลงไปครับที่ตรงล็อก พอลงล็อกปุ๊บเราหมุน
หมุนให้กลึก
ใช่ครับ เรียบร้อย
แม่พูดด้วยครับ
ฮัลโหลลองใหม่ค่ะ คุณพี่เขาเอาของมาให้เราลองเล่นนะคะ เป็นไมค์ shotgun ของโซนี่นี่แหละ ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะคะ
8,290ครับ
8,290นะคะ ฮัลโหล ลองไมค์ค่ะ คุณพี่เขาเอาของมาให้เราลองเล่นนะคะ เป็นไมค์ shotgun ของโซนี่นี่แหละ ตัวหนึ่งเท่าไหร่นะคะ
8,290ครับ
8,290นะคะ อยาก test ว่าเสียงดีหรือเปล่า
แม่ลองถอยออกไปครับถอยออกไปลองพูด
เดี๋ยวตอบไปพูดไกลๆนะว่ามันได้ยินบ้าง ใกล้พอไหม กี่เมตรแล้วเนี่ย
ประมาณนี้2 เมตรพอแล้ว
ประมาณนี้ เราจำลอง test เสียงนะคะว่าไมค์เนี่ยได้ยินชัดหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูในไฟล์กัน โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ปฏิบัติภารกิจได้กล้องมาเรียบร้อยนะคะ เป็น Sony ZV E10 นะคะ แล้วก็เป็น เลนส์เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นเลนส์ 11 มิลเลนส์ fix นะคะ f 1.8 ตัวนี้นะคะ ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้งานดูก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เราซื้อเท่านี้ บวกกับไม้เซลฟี่อันนี้ด้วยนะ พอกับการใช้งานหรือเปล่านะคะ ถ้าเราซื้อเก่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราซื้ออย่างอื่นไปด้วยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวกลัวว่าจะไม่ได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวลองว่าด้วยอุปกรณ์เท่านี้เพียงพอต่อการใช้งานไหม หรือว่าเราจำเป็นที่จะต้องซื้ออะไรเพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะเดี๋ยวช่วงปลายปีนะคะ เราจะมีไปทริปกันด้วยนะคะ อาจจะจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์อื่นเพิ่มนะคะ สุดท้ายก็ต้องขอบคุณทางโซนี่นะคะ ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะ ที่อนุญาตให้มอแม่ถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแป้งกีฬาลิสต้าด้วยนะคะ ที่ แนะนำมอแม่มานะจ๊ะแล้วก็สุดท้ายเลยจริงๆนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะคะ คุณสามีของดิฉันเองนะคะ ที่สนับสนุน อนุญาตให้ซื้อกล้องตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปลองใช้งานกันดูนะคะ แล้วก็มาดูผลลัพธ์ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มอแม่ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย